จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ลูกหนี้และกระเจ้าหนี้นะคะ เพิ่นควงแขนจำนวนมากนะคะควงคู่กันมาเจรจาในงาน Kick Off ตลาดนัดแก้หนี้ที่ทางจังหวัดได้จัดขึ้นตามข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ที่เพิ่นต้องการเปิดพื้นที่ไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ ซึ่งจะดำเนินการพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ รายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
กรมการปกครองได้ kick off ตลาดนัดแก้หนี้ตามคำสั่งของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ต้องการเปิดพื้นที่ไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบซึ่งจะดำเนินการพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ
วันนี้ก็ได้นัดหมายพี่น้องประชาชนนะครับ มาตลาดนัดหนี้ของจังหวัดสุรินทร์ณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับ มีพี่น้องประชาชนมาร่วมในการเจรจาหนี้ซึ่งเราจัดโต๊ะเตรียมไว้นะครับ ตั้งแต่โต๊ะต้อนรับนะครับที่จะลงทะเบียน แล้วก็มีโต๊ะเจรจานะครับ ที่เตรียมไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า โต๊ะ เราก็ไม่ใช่เพียงมาเจรจานี่เท่านั้นยังมีธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะครับ มาให้ความรู้อะไรต่างๆ แล้วก็ให้โอกาสของพวกเรานะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมได้ขอคำแนะนำเรื่องของสินเชื่อ นอกจากนี้นะครับ ข้อระเบียบกฎหมายนะครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์อัยการจังหวัดนะครับ ท่านก็ได้จัดบอร์ดไว้ให้พวกเราที่มาได้ศึกษาด้วยนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้มานะครับ หรือพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ยังมีเวลานะครับ
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบกำชับให้จังหวัดทำงานร่วมกับตำรวจให้คุ้มครองความปลอดภัยของลูกหนี้ให้จังหวัดและอำเภอใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านพาลูกหนี้และเจ้าหนี้มาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย
ก็ในฐานะที่ เป็นเจ้าหนี้นะครับคือว่าเป็นเจ้าหนี้เราไปจับเงินจากข้างนอกมาให้ ลูกหนี้ไปใช้ต่อในการชีวิตแต่ละวันด้วยความภาระเดือดร้อนของเรานะครับได้ยินข่าวว่ารัฐบาลให้มา มาเจรจากันกับเจ้าหนี้กับลูกหนี้ด้วยความสันติด้วยความมีมิตรไมตรีต่อกัน ในส่วนตัวของผมครับครับผมก็ตอนนี้ก็อยากได้ต้นคืนนะครับภายใน ห้าหก เดือนเนี่ยถ้าได้ต้นคืนหมดจะขอบคุณมากเลยเพราะความเดือดร้อนของเราเราก็ไปเอาเงินที่อื่นมาให้นะครับก็อยากใช้อยากใช้จ่ายทั่วไปนะครับก็ขอบคุณรัฐบาลมากนะครับถือว่าประเทศไทยเราเจ้าหนี้ลูกหนี้คงจะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันมากคงจะคุยกันด้วยสันติไมตรีนะครับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแบบพี่แบบน้องกันนะครับ
ก็วันนี้ในฐานะที่เป็นลูกหนี้นะคะ ได้รับโอกาสดีๆจากรัฐบาลนายกเศรษฐานะคะ ได้ให้เจ้าหนี้ลูกหนี้มาไกล่เกลี่ยเพื่อ มีการชำระหนี้ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะจ่ายดอกเบี้ยได้แต่ในระหว่างนี้ก็คือรัฐบาลช่วยให้จ่ายดอกเบี้ยลดลงแล้วก็ได้พักชำระหนี้ชั่วคราวก็เป็นผลดีแก่แก่ลูกหนี้ทุกท่านได้มีโอกาสหลุดพ้นจากการเป็นหนี้ได้ไม่มากก็น้อย
รู้สึกดีใจค่ะไม่ใช่แต่เป็นเจ้าหนี้เราคนเดียวค่ะเพราะว่าในประเทศไทยนี่มีเจ้าหนี้เป็น เป็นแสนเป็นล้านเลยเลยค่ะแต่ด้วยในความคิดที่ว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันก่อนค่ะช่วยแก้ปัญหาเพื่อน ช่วยแก้ปัญหา อันดับแรกก็คือแก้ปัญหาให้เพื่อนใกล้เคียงอะไรเงี้ยนะเรา เพราะว่าการที่จะไปกู้ในระบบเนี่ยมันยากมากค่ะทีนี้ก็มีวิธีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างไรก็โดยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะก็คือเราด้วยความที่เราไว้ใจ ไว้ใจกันซึ่งกันและกันเราก็ต้องมีความเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันก่อนเราไม่ได้อยากเป็นเจ้าหนี้ ไม่มีใครอยากเป็นลูกหนี้ค่ะแต่ว่า ในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เราสนิทสนมกันเนี่ยเดือดร้อนขึ้นมาเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันก่อนเพื่อให้มันผ่านพ้นวิกฤต นั้นๆได้เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันไปก่อน
ขอบพระคุณ ท่านนายกเศรษฐาที่มีโครงการช่วยเหลือ ลูกหนี้ให้ได้รับ จาก ให้ได้รับ การชำระหนี้ ที่ได้ ให้ ความ เป็นธรรมแล้วก็ให้ได้ลูกหนี้ได้ มาได้มีช่องทาง มีการที่จะชำระหนี้ยังไง แนะนำให้คำแนะนำได้ช่วยเหลือชี้ทางให้ ลูกหนี้ได้ ได้สามารถที่จะ มีสถาบันการเงินมาชำระหนี้
ชัดเจน
ให้กับเจ้าหนี้ได้ก็ขอขอบคุณคณะท่านรัฐบาลขอบคุณ คณะเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านและขอบคุณเจ้าหนี้ที่ ให้ความเมตตาที่ช่วยเหลือลูกหนี้มาตลอด ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สำหรับตลาดนัดแก้หนี้มีเป้าหมายจัดกิจกรรมการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทการบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือลูกหนี้และเจ้าหนี้เช่นกระทรวงแรงงานสำนักงานพัฒนาชุมชนธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นต้นโดยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทำการปกครองจังหวัดและปกครองอำเภอในพื้นที่หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทรหนึ่งห้าหกเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน